ในที่สุดก็ถึงเวลาเปิดเผย เทคโนโลยีทางทหารลับที่โลกไม่เคยรู้ ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเทคโนโลยีกลายเป็นกุญแจสำคัญในการนิยามอำนาจ ไม่ใช่เพียงในด้านเศรษฐกิจ หรือวิทยาศาสตร์เท่านั้นแต่ยังหมายรวมถึง พลังทางการทหาร ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังฉากหน้าโลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคของสงครามไร้เสียง ซึ่งดำเนินไปบนสนามรบแห่งเทคโนโลยีที่ไม่มีใครเคยเห็นวันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่โลกที่เคยถูกปิดตายเทคโนโลยีทางทหารลับที่รัฐบาลไม่เคยเปิดเผย และอาจเปลี่ยนโลกตลอดกาล ขีปนาวุธอัจฉริยะเมื่อ AI ควบคุมความแม่นยำเกินมนุษย์ ขีปนาวุธยุคใหม่ไม่ใช่อาวุธที่พุ่งตรงตามคำสั่งอีกต่อไปแต่มันคือ นักล่าอัตโนมัติ ที่สามารถวิเคราะห์ ตัดสินใจ และเปลี่ยนเป้าหมายแบบเรียลไทม์ขีปนาวุธ AI เหล่านี้สามารถหลบหลีกระบบต่อต้านของศัตรูได้อย่างแม่นยำ โดยวิเคราะห์ภูมิประเทศแบบ3มิติจากดาวเทียมจดจำโครงสร้างอาคารเปรียบเทียบความร้อนจากเป้าหมาย และพุ่งเข้าทำลาย โดยไม่ให้ศัตรูทันตั้งตัว UAV ยุคใหม่ โดรนที่ไม่ใช่แค่บินแต่คิดเองได้ โดรนสมัยใหม่คือ นักรบ AI บินได้ ที่สามารถปฏิบัติการพร้อมกันหลายร้อยลำแบบ swarm attack โดยไม่ต้องพึ่งมนุษย์คุมจากศูนย์กลางอีกต่อไปโดรนบางรุ่น สามารถเจาะเข้าไปในอาคารตรวจจับศัตรูหลังสิ่งกีดขวาง และใช้ระเบิดเจาะเกราะระดับสูงได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้ยังสามารถทำการลวงหลอกศัตรูเช่นปล่อยคลื่นรบกวน หรือจำลองเสียงยานบินหลอกให้ฝ่ายตรงข้ามสับสน ยานรบไร้คนขับกองทัพเหล็กอัตโนมัติ รถถังไร้คนขับในยุคใหม่นั้น สามารถตัดสินใจโจมตีหรือหลบหลีกได้เอง โดยอาศัย Machine Learning ที่เรียนรู้จากสนามรบจริงยานรบเหล่านี้ สามารถทำงานร่วมกันเป็นฝูงอัปเดตตำแหน่งเป้าหมายทุกเสี้ยววินาทีและแม้แต่แบ่งบทบาทกัน ระหว่างคันรุกคันป้องกัน หรือคันช่วยเหลืออัตโนมัติยุคของกองทัพมนุษย์กำลังกลายเป็นอดีต ชุดเกราะเสริมพลังเปลี่ยนทหารธรรมดาเป็นยอดมนุษย์ Exoskeleton หรือชุดเกราะเสริมพลังพัฒนาถึงขั้นสามารถแบกน้ำหนักมากกว่า 200 กิโลกรัมได้อย่างง่ายดายทำให้ทหารสามารถพกอาวุธหนักเข้าแนวหน้าได้ด้วยความคล่องตัวสูงทหารที่ใส่ชุดนี้ สามารถกระโดดได้สูงกว่า 2 เมตร วิ่งเร็วกว่า 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และยังมีระบบฟื้นฟูพลังงานในตัวเช่นแปลงแรงเหยียบพื้นเป็นพลังไฟฟ้าสำรอง อาวุธพลังงานเร็วกว่าแสงทำลายแบบไร้เสียง เทคโนโลยี Directed Energy เช่นเลเซอร์พลังงานสูง และคลื่นไมโครเวฟถูกนำมาใช้จริงแล้ว ในกองทัพเรือ และเรือดำน้ำเรือบางลำสามารถเผาโดรนได้กลางอากาศภายใน1วินาที โดยไม่ทิ้งร่องรอยใดๆเรกันที่ใช้แม่เหล็กไฟฟ้าแทนดินปืน สามารถยิงกระสุนเร็วกว่าเสียงถึง 7 เท่าเจาะเกราะหนา โดยไม่จำเป็นต้องติดหัวระเบิด เทคโนโลยีพรางตัวล่องหนอยู่ต่อหน้าแต่ไม่อาจเห็น METAMATERIAL คือวัสดุที่สามารถหักแสงได้เหมือนผ้าคลุมล่องหนในนิยาย โดยเปลี่ยนทิศทางแสง ให้อ้อมวัตถุทำให้สิ่งนั้น หายไปจากการมองเห็นเทคโนโลยีนี้เริ่มถูกใช้ในยานรบขนาดเล็กชุดทหารเฉพาะหน่วย และแม้แต่โดรนติดกล้องที่เข้าใกล้ศัตรูได้ โดยไม่ถูกตรวจจับ สงครามไซเบอร์ข้อมูลคือกระสุน AI ที่ใช้ในการทำ cyber warfare สามารถจำแนกช่องโหว่ของระบบป้องกันของศัตรูแล้ว เข้าไปยึดระบบบังคับบัญชา เปลี่ยนเป้าหมายของขีปนาวุธ หรือแม้แต่ปิด ระบบพลังงานของเมืองทั้งเมืองได้จากระยะไกลมันคือสงครามแบบใหม่ ที่ไม่ต้องเสียเลือดแม้แต่หยดเดียว แต่สามารถทำให้ประเทศล่มสลายได้ภายในไม่กี่นาที ดาวเทียมรบอาวุธจากอวกาศ ยุคของดาวเทียมที่เป็นเพียงกล้องถ่ายภาพจบลงแล้ว ดาวเทียมรบยุคใหม่ สามารถติดอาวุธเลเซอร์ ปล่อยยาน UAV ลงสู่ชั้นบรรยากาศ หรือยิง EMP เพื่อทำลายระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั่วทวีปได้รัสเซียและจีนกำลังพัฒนา ดาวเทียมนักฆ่า ที่สามารถทำลายดาวเทียมของประเทศอื่นได้ด้วยหุ่นยนต์ติดแขนกลจากระยะไกล AI ยุทธศาสตร์คิดแทนแม่ทัพ ระบบ AI เชิงลึกที่สามารถคำนวณความเป็นไปได้ของผลลัพธ์จากสถานการณ์สงครามนับล้านรูปแบบ ในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีกำลังถูกใช้งานจริงในกองทัพชั้นนำมันสามารถเสนอแผนรบ คาดเดาแนวทางศัตรู จำลองการปะทะล่วงหน้าและแจ้งเตือน จุดพัง ของยุทธการก่อนที่มันจะเกิดขึ้นจริง หุ่นยนต์แนวหน้าสำรวจสังเกต ทำลาย หุ่นยนต์ลาดตระเวนมีทั้งแบบเดินสี่ขาแบบตีนตะขาบหรือแม้แต่แบบบินในที่แคบพวกมันสามารถวิเคราะห์สารเคมี ตรวจจับอาวุธชีวภาพ หรือค้นหาทางลับในอาคารได้นอกจากนี้ยังสามารถเรียนรู้ลักษณะพื้นที่ใหม่ๆ และกลับไปซ้ำภารกิจแบบอัตโนมัติโดยไม่ต้องสั่งใหม่ ระบบป้องกันอัจฉริยะยิงสวนอัตโนมัติแบบ AI Active Protection System APS ที่ถูกติดตั้งในรถถังหรือฐานรบตอนนี้สามารถตรวจจับขีปนาวุธที่กำลังพุ่งเข้ามาและปล่อยจรวดสวนได้ในเวลาไม่ถึง 0.5 วินาทีระบบเหล่านี้ยังสามารถวิเคราะห์ทิศทางลม ความร้อน และตำแหน่งศัตรูเพื่อปรับการยิงให้แม่นยำขึ้นทุกครั้ง อาวุธชีวภาพชนิดใหม่ ไม่ต้องระเบิดก็ร้ายแรง แม้จะเป็นหัวข้ออ่อนไหว แต่ความจริงคือหลายประเทศกำลังวิจัยไวรัสปรับแต่งพันธุกรรม ที่สามารถโจมตีเป้าหมายจำเพาะเช่น DNA กลุ่มเชื้อชาติ กลุ่มเลือด หรือผู้ที่มีโรคเฉพาะทางความเสี่ยงนี้ทำให้เกิดการแข่งขัน เพื่อพัฒนาระบบป้องกันระดับชีวโมเลกุล ในทหารแนวหน้า อาวุธจิตวิทยาสร้างภาพลวงหลอกในสมอง อุปกรณ์บางชิ้นสามารถปล่อยคลื่นเสียงความถี่ต่ำ หรือแม่เหล็กไฟฟ้าที่ส่งผลต่อสมองมนุษย์ทำให้รู้สึกเวียนหัว หลงทาง หรือรู้สึกถึงการถูกจ้อง แม้ในที่ว่างเปล่าระบบเหล่านี้อยู่ในระยะทดลองแต่มีรายงานหลายฉบับในสนามรบที่แสดงผลกระทบจริงต่อทหารศัตรู บทส่งท้าย ใครควบคุมเทคโนโลยี คนนั้นควบคุมโลก เมื่อคุณได้เห็นเบื้องหลังของอาวุธที่ทรงพลังเหล่านี้แล้ว คำถามสำคัญคือ ใครควรมีสิทธิ์ในการใช้มัน เทคโนโลยีสามารถปกป้องโลก แต่ก็สามารถทำลายมนุษยชาติได้ในพริบตาหากมนุษย์ไม่สามารถควบคุมศีลธรรมของตนเองเทคโนโลยีที่ควรช่วยชีวิตอาจกลายเป็นฝันร้ายของอนาคต โลกไม่ได้กลายเป็นสนามรบของทหาร แต่มันกลายเป็นสนามประลองของ สมองกล และพลังที่มองไม่เห็น หากคุณต้องการให้ผมแปลงสคริปต์นี้เป็นวิดีโอแบบมีเสียงพากย์อัตโนมัติ เพิ่มคำบรรยาย หรือสร้างเป็นคอนเทนต์ย่อยสำหรับหลายคลิปโปรดแจ้งได้เลยครับ